ทีนี้พี่น้องมุสลิมเนี่ยนะครับ เขารอคอยเขาเรียกว่ารอคอยเดือนรอมฎอนเนี่ยเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยนะครับความสำคัญของมันเนี่ย มันจะมีความสำคัญมากครับเพราะว่าเอาง่ายๆคือหนึ่งเอาอันดับแรกเลยนะครับรอมฎอนเป็นเดือน แห่งการประทานโองการอัลกุรอาน นะครับโองการอันชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานิฮุดันลินนาสเป็นประทาน โองการอัลกุรอานลงมาเพื่อให้เป็นทางนำกับมนุษยชาติ นะครับแล้วก็ ในส่วนของอันที่สองก็คือว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับเป็นเดือนที่ จะทำให้พี่น้องมุสลิมนะครับได้มาพบปะ เจอเจอกันในยามที่ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นนะช่วงที่พ่อแม่พี่น้องก็ต้องรีบกลับมาครับเพราะต้องอะไรครับมาละศีลอดนะครับเดือนอื่นเนี่ยไม่ตรงเวลานะแต่รอมฎอนนี่ตรงครับเพราะว่าต้องรีบละศีลอดเขาให้รีบนะครับเขาไม่ได้ให้ช้าในการละศีลอดนะครับแล้วก็รอมฎอนก็เป็นเดือนของการปฏิบัติศาสนกิจ นะครับปฏิบัติศาสนกิจเนี่ยมีทั้งศาสนกิจที่เป็นภาคบังคับและศาสนกิจที่เป็นภาคที่ควรส่งเสริมให้กระทำเขาเรียกว่าสุนัตนะครับนะควรส่งเสริมให้กระทำซึ่งแล้วก็ในเดือนนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่าละหมาดที่เราเรียกว่าละหมาดก็คือการสวดมนต์ขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับพี่น้องมุสลิมก็จะเรียกว่าการละหมาดนะครับซึ่งละหมาดที่จะมีอยู่ในเดือนนี้เดือนเดียวก็คือการละหมาดตะรอเวียะห์ นะครับตะรอเวียะห์แปลว่าพักครับละหมาดไปพักไปนะละหมาดสองชุดอิริยาบถของการละหมาดเสร็จเขาก็พักนะถึงยี่สิบอิริยาบถหรือบาง บางที่ก็อาจจะทำแปดบางที่อาจจะทำยี่สิบ มีคนมาถามผมอาจารย์อาจารย์คิดยังไงกับแปดกับยี่สิบผมก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ผมไม่คิดยังไงครับขอให้ทำแล้วกันผมบอกว่าสองรอกะอัตก็ละหมาดได้ครับละหมาดตะรอเวียะห์ก็คือการละหมาดสองรอกะอัตก็ได้ขอให้ทำนะแต่แต่ว่าทำแล้วก็ให้สม่ำเสมอเพราะผลบุญของการทำ ในช่วงเดือน รอมฎอนเนี่ยถ้าเกิดว่าทำสุนัตก็จะได้เท่ากับฟัดดูนะครับก็คือทำของที่ส่งเสริมให้กระทำจะได้จะได้เท่ากับภาคบังคับนะครับ อันนี้คือสามประเด็นหลักๆ